หัตถศิลป์ไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศร่วมสนับสนุน หัตถศิลป์ไทยก้าวไกลสู่สากล ท่ามกลางตึกสูงใหญ่ใจกลางกรุง หากลัดเลาะเข้าไปย่านหลักสี่ เราจะได้พบกับบ้านหุ่นกระบอกไทย มรดกอีกแขนงหนึ่งของคนไทยทั้งชาติ ปัจจุบัน นิเวศแววสมณะ อดีตนักโฆษณาได้ผันตัวเองเข้าสู่การทำและเชิดหุ่นกระบอกมาแล้วมากกว่า สิบเอ็ด ปี
วันแรกที่ไม่ได้กะทำเป็นเรื่องเป็นราว นะฮะก็ไปเห็นหุ่นกระบอกอยู่ชุดหนึ่งตามห้างสรรพสินค้าเออมันแปลกดิมันงามจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะชั้นสูงแล้วก็เลยซื้อหนังสือเนื้อหาเนี่ย หาทำเองเลย เริ่มต้นจากศูนย์
ไม้นุ่นหรือไม้ทองหลางจะถูกแกะเกลาให้กลายเป็นส่วนหัว ก่อนจะกระแหนะลายให้เป็นชฎาและจรหูอย่างประณีต รูปหน้าจะถูกแต่งแต้มด้วยสีสันอย่างวิจิตรและสวมใส่อาภรณ์ที่ปักสลักลวดลายอย่างงดงาม
จริงๆทุกๆขั้นตอนของการทำหุ่นกระบอกหรือว่าศิลปะไทยเนี่ย สำคัญทุกขั้นตอน นะฮะเพราะว่ามันมันมีความละเอียด ความปราณีตในทุกขั้นตอนเลยแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราคงให้ความสำคัญกับการเขียนหน้าหุ่นให้มันมีอารมณ์มีความสวยงามอ่อนช้อยมากมากที่สุด มันเป็นเสน่ห์ซึ่งหาจากวิชาชีพอื่นยากเหมือนกันนะจริงๆคือจะบอกว่าบ้ายอก็บ้ายอแล้วเวลาเออแขกไปใครมามาดูหุ่นกระบอกบ้านเราเนี่ยจะเห็นบอกเอ๊ะทำได้อย่างไรสวยจัง
อืม
ทำต่อไปนะมันเป็นเหมือนเสมือนเป็นยาหอมให้กับเราอะทำให้เรามีกำลังใจมันมีความหมายเยอะมากสำหรับเราเองแล้วก็สำหรับผู้อื่นนะครับหนึ่งเนี่ยคือว่าเราเป็นผู้ที่จะสืบสานหรือว่าสานต่อหน้าศิลปะไทย ให้กับประเทศ มันไม่ได้เพราะว่าความจำยอม มันเป็นเพราะว่าความที่เราตั้งใจ ที่เราจะทำด้วยใจจริงๆทุกวันนี้คือทำทำด้วยความสุข เท่านั้นเอง
อืม
ทีนี้เราพี่คงตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไรมากมายมันคือชีวิตจริงๆ
ท่าทางการเคลื่อนไหวของหุ่นกระบอกที่เสมือนมีชีวิตนี้ เกิดขึ้นได้จากหัวใจที่เข้มแข็งและงดงามของศิลปินผู้บรรจงประดิษฐ์ นี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่ไม่ใช่ถูกเนรมิต แต่แต่งแต้มประดิษฐ์ขึ้นจากสองมือ
มันคือชีวิตเลยล่ะมันต้องทำต่อไปเพื่อจะให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่ามันเป็นรากเหง้าของชนชาติเรา